สาธุ พระวิชาคาถาให้นอนหลับฝันดีไม่ฝันร้ายเวลาหลับ ให้ท่านตั้งจิตอธิษฐานกราบหมอนสามครั้งแล้วตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวพระวิชาคาถา สั้นๆว่านะปาปะกังสุปีนังปัสสติสามครั้ง ไม่ว่าท่านจะไปนอนที่ไหนก่อนนอนทุกครั้ง ไปนอนที่ไหนแห่งหนใดจะบังเกิดนิมิตฝันที่ดี มีเทวดาผีสางนางไม้ให้ความคุ้มครองปกป้องดูแล ให้หลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขในทุกทิวาราตรีกาล ตั้งจิตอธิษฐานเอาเถิด แล้วท่านจะมีมงคลคอยปกป้องคุ้มครอง มีพระคุณเจ้าคุณศรีพระรัตนตรัยแก้วสามการ องค์เทพเทวาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์รวมกระทั่งแม้นกระทั่งผีภูตผีปีศาจปีศาจนางไม้ทั้งหลาย ก็คอยปกปักรักษาให้ท่านนอนหลับฝันดี มีมงคลตลอดทั้งคืนยันตื่นขึ้นมา